สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พาลุงยงมาชมสวนเนาะคุณแม่เนาะ
เออลุงยงเพื่อนบ้านนี่เด็
ครับวันนี้ลุงยงมามาชมสวนนะครับ
เออ
นะครับ
เขาเป็นเพื่อนบ้าน
อันนี้อะไรครับคุณแม่
อันนี้ลูกกอพันเตี่ย
มะละกอพันเตี้ย
อืม
นะครับมะละกอพันเตี้ย คือสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างเนาะ
ครับ
นะครับ
ก็ก็เดี๋ยวก็จะเก็บให้ลุงยงไปกินมั่งเนี่ย
ครับ โตไวเนาะคุณแม่เนาะ
โตไวครับ
ถือว่าโตโตไวมากลุงยง
เออ โตไว
พันธุ์เนี้ย
โตไว
ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ว่าลูกดก
ลูกดกแล้วโตไว
ใกล้ใกล้แล้วครับเนี่ยก็
ไข่แล้ว
อีกไม่กี่เดือนก็น่าจะจะติดแล้วครับ คือณตอนนี้เราเราให้ปุ๋ยคอกเนาะ
อ้าวปุ๋ยคอกนี่ละดีนัก
ครับ ปุ๋ยคอกกับไอ้
ยาหยุกไม่ต้องใช้
ครับปุ๋ยคอกกับไอ้ฟางหอมโคนเนาะหอมโคน
ถ้าเราพ่นยา ทีลาเราจะเอาไปทำกินมันลำบาก
อันนี้ผักปลอดสารด้วย
อันนี้เอาปลอดสารชีวิต
ครับปลอดสารสามารถ
ก็ทำไป
คือสุขภาพเราก็ดี คือเราสารพิษเราเราไม่ต้องไปตกค้างมากเท่าไหร่ไงหมายถึงถ้าเกิด
ก็
คือใช้เคมีอะนะ แต่นี่เราเราใช้ อินทรีย์มันก็จะ ดีกับตัวเราเนาะ
ดีกว่าดีดี กับร่างกาย
ดีกับร่างกายเนาะครับ นะครับมีพืชผักสวนครัวอีกเยอะแยะเลย
เนี่ยเพื่อนบ้านเขามาเยี่ยม
ครับนะครับถือว่าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาเที่ยวชมนะครับ
มาแถวชมเดี๋ยวก็จะแบ่งเขาไปกินเนี่ย
อ่าครับครับ เดี๋ยวเรา
เบอะเยอะแยะเลยเนี่ย
อ่าครับ พืชผักสวนครัวเต็มเต็มสวนนะครับ
ก็เราไม่ต้อง เราไม่ได้มีที่เยอะแต่ปลูกได้เต็มหมดเลย
ครับนะครับ เดี๋ยวพาพาลุงยงชม
เอาชมอะไรไปทั่วปะ
ส่วนอื่นๆ อ่าคุณแม่พาไปครับ เนี่ย
เน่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  เนี่ยลุง
มะเขือพวงดกมาก
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยนะ ลุงไม่ต้องไปซื้อใครอะ มาเอาที่นี่
เป็นสิบยี่สิบต้นนะอันนี้คือ
โอ้ยมีแยะ
รัดเอง
เออรัดเองด้วยเนี่ยเนี่ย
ขึ้นเอง
แล้วเรารักษาเอา
ขึ้นเองแล้วเราเอ่อเอาฟางมาห่มแล้วก็ใส่ปุ๋ย
เรารักษาเอา
อ่าฟอก นะครับ
เนี่ย
ประโยชน์มากมายเนาะ อันนี้ป้องป้องกันมะเร็งเลยนะ
โอ้ยมะเขือพวงมันแก่มันเล็งนี่
อ่าป้องกันมะเร็ง นะครับ นะครับถือว่าประโยชน์ พืชทุกอย่างอ่ะมีมีประโยชน์ทุกตัว
ทำไปตามเรื่องนะแต่กลางวันก็ทำไม่ได้มันร้อน
มีประโยชน์ทุกชนิดอะครับ ครับ ประโยชน์ก็จะแตกต่างกันไป นะครับ นะครับ
เนี่ย โอ้ยยังแตกเพียบเลยเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวถึงเวลาอยากแกงเขียวหวานก็มาเหอะ
เดี๋ยวไป ครับ
หรือไม่มาเก็บไปให้ก็ได้
เดี๋ยวไปชม ครับ เดี๋ยวไปชมส่วนอื่นๆครับนะครับ
อ้าว ชมที่ไหนอีกเรา โอ้ยนี่มา ไอ จะชมอะไรเนี่ย เนี่ยมะเขือนี่ก็ดกเพียบ
มะเขือมะเขือดกครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม <coughs> ข้างล่างนี่มีแต่ลูก
นี่ครับ
โอ้ย
ลูกเยอะ
ก็เดี๋ยวจะเก็บให้ลุงยงไปกินมั่งเพราะตะวันหลานมันเก็บไปยายมันแล้ว
ครับ ดกดกครับดก
ดกมากเลย เนี่ย เดี๋ยวเก็บให้ลุงยงไปจิ้มไปกินมั่ง
อันนี้อะไรครับเนี่ยเออส้มโอนะครับ
อันนี้มันส้มโอ
นะครับส้มโอ
ไอ้สวนไอ้สรรพคุณส้มโอนี่เขาก็ เขาก็ มีหลายอย่างนะคือว่า อย่างน้อยๆแม่ลูกอ่อนคลอดลูกนี่เขาต้องใช้ใบส้มโอต้มอาบน้ำร้อน
อืม
ดับคาว
ประโยชน์ประโยชน์ของส้มโอ
ดับคาวแม่ลูกอ่อน
ใช่ครับ
ส้มโอเนี่ย
อืม
ก็ต้องดับคาวไม่งั้นแม่ลูกอ่อนมันคลอดลูกใหม่ๆมันคาว
อืมครับ
กันโรคกันภัยอ่ะ
ครับครับ
ว่ากัน ทำไม่งั้น
อ่า อ่ะไปดูส่วนอื่นๆมา
อ่ะ
มีมีเพกาเนาะนู่นนะเพกา
ไหน
ฝักเพกา
แต่ฟันไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้
อ้าวฟันเป็นไงครับ
เคี้ยวไม่ค่อยได้ หลุด
โอ้
อ่ะ
หมดแล้วข้างล่าง
นะครับ
ก็คนหนุ่มอ่ะ
เออขนาดนั้นดิ
หนุ่มน้อย
ยังกะ เออจะเป็นหนุ่มน้อยแยะ
มันคนหนุ่มน้อยก็เป็นงี้แหละ
อันนี้เพกาพันเตี้ยนะ พันเตี้ย พันเตี้ยก็เออ ไม่สูงเท่าไหร่ครับ
หนุ่มน้อยแล้วก็เอามันเปื่อยๆหน่อย
<laughs>
<coughs> นมมันไม่ได้มีเยอะหรอก เออ
นะครับ
ก็เหมือน
ประโยชน์ของเพกาก็มีเยอะเนาะคุณแม่
เออ
นำไปประกอบอาหารนำไปแกงกะทิ
โอ้ยแกงกะทิแล้วก็ เขาจะเอาไปเผา เอาไปเผาไปลนอ่ะไปลนแล้วก็ขูดให้เหลือง
อืม
เสร็จแล้วก็แกงกะทิ
อืมครับอร่อยมาก
โอ้ย แกงกะทิปลาแกงกะทิเนื้อย่างนี่ สุดยอด
นี่เขาเข้าไปลาบหมูได้ด้วย
อาลาบหมูก็อร่อย
โอ้ลาบหมูก็ได้เหรอ
อ๋อลาบหมูก็อร่อย
โอ้
ผสมอ่ะเออ
ลุงยงยังรู้อีกอะ
อ๋อผสมแล้วแล้วแล้วต้องเอาไปทำอะไรมั่ง
ก็คือว่าลาบหมูแล้วก็ไปเอาเนี้ยเขาก็หั่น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 แล้ว
ไปลวกปะหรือหรือสดเลย
เออ เฮ้ยไอเผาเหมือนกันนี่แหละ
เผาเหมือนกัน
เออ
อ๋ออร่อย
ใช่
อืมนะครับ
แล้วก็มาหั่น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 แล้วก็ขยำปนกับหมูเลยเขาเรียกว่าลาบหมูไก่เนี่ย
โอ้โอ้
มันจะออกขมขมคนสำหรับคนชอบขมนะ
โอ้ครับ
โอ้นี่ ก็ได้สูตรอีกสินะ
ครับ <laughs> คือถือว่า
เออเราไม่รู้อะ
ใช่ครับ ถือว่า
ทางนี้คือทางอีสานเขาเขารู้
อืม เนี่ยประโยชน์ประโยชน์ของ ของเพกานะครับเนาะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายอย่าง
หลายอย่างเลยแหละว่างั้นน่ะ
กิน กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้
ได้
อืมนะครับ ถือว่า สุดยอดมากเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ ก็ของดี ของขมมันก็เป็นยา
อืมอืมครับ
แต่ก็ไม่รู้ยาแบบไหนเราไม่ได้เรียนอ่ะ
อ่าครับ
<laughs>
อ่า
เป็นยาอะไรเนี่ย
เออ
อ่าครับครับ
เราไม่ได้เรียนเราจะไปรู้
อ่า เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆว่ามะยงเราก็มีกินนะลุงยง
ฮะ
มะยงนะครับ
อ๋อ
ครับ นี่มะยง นะครับ
เออ
มะยงพันธุ์นี้พันธุ์ทูลเกล้า
มะยงนี่คือว่า เนี่ยแตกเอาแตกเอาเนี่ย
เนี่ยครับ
กำลังสวยเลยอ่ะ
สวยมากนะครับ
นี่มะยงนี่เขาซื้อมาจากไอ้ อะไรจันนี่
เหลืองจันทร์ครับงานเหลืองจันทร์นะครับ
ซื้อมาจากเหลืองจันเนี่ย
นะครับเอ่อถือว่าการแตกยอดแตกยอดได้ได้ดีมากเนาะเออเนี่ยยอดพุ่งละ
อืม
ถือว่าหลากเดินละเนาะ
มาไม่ได้โศกไม่ได้เศร้านี่กำลังแตกอีกเนี่ย
นะครับกำลังแตก
แต่ก็จะได้กินมันไรก็แล้วแต่มัน ไม่ได้ว่า
นะครับเนาะ
ยายจะอยู่กินหรือเปล่า
ประโยชน์มากมายเนาะคุณแม่เนาะ
ทำเล่นเล่นเหมือนกันนะ
<laughs> อ่ะไปดูส่วนอื่นๆบ้างครับ อันนี้มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวลุงยงเคยกินไหม
ไม่เคยนะไอ้เนี่ย
มะเหมี่ยวนะเป็น
มะแมวก็ชมพู่ไง
เป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่ว่าเออเป็นเป็นเอ่อผลไม้สีแดง
มันเป็นชมพู่
ผลผลเป็นสีแดงอะครับ
อ๋อชมพู่
เป็นชมพู่
อ่ามะเหมี่ยวมะเหมี่ยวมันจะเป็นเป็นคล้ายๆชมพู่
ชมพู่มะเหมียวไงลูกใหญ่ๆอ่ะ
ลูกใหญ่ๆครับ
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่ก็อร่อยครับเอาไปจิ้ม จิ้มมา พริกกับเกลือครับ
พริกเกลือ อ่า เกลือปลาหวานพริกปลาหวานพริกเกลืออะไรประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ สามารถนำนำไป กินได้ละหลากหลายอย่าง
อืม
นะครับ
แล้วอย่างลูกใหญ่ๆแดงๆนั่นก็
ใช่ใช่นั่นนั่นแหละครับ
นั่นแหละลูกใหญ่ๆแดงๆนั่นแหละ
ใช่ครับ ครับนะครับมะเหมี่ยว ครับ เป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่ว่า คนนิยมกินกันนะครับเนาะ เราเราอยากกินอะไรเราก็ปลูก เราปลูกเราเราไม่ต้องนำเงินไปซื้อเขาไง
ใช่
เราเราเรามีกินทุกทุกอย่าง
เออ
คือณวันนี้เรา ไม่ต้องไปหาเงินแล้วนำเงินไปไปซื้อเขา
ใช่
เนาะคุณแม่เนาะ
เนี่ยปลูก
อืมครับถือว่า
ใช่
อย่างละต้นละต้นละต้น
ครับเนี่ยเนี่ยผม้ซื้อมาอย่างละต้น
โอ ปลูกยางละต้น
พอกินแล้วโอ
ครับ
้
ผมซื้อมาอย่างละต้นเองนะ
เออ
ครับอย่างละต้นแต่ว่าประมาณเกือบร้อยชนิดแล้วนะ
ก็ ก็
ครับ
ยังนึกอยู่ไปในไร่นี่ปลูกอย่างละต้นพอไม่ต้องซื้อเขากิน
ก็นั่นน่ะ
ใช่ครับ
เอาแค่กิน
ครับ ใช่แค่นี้เราก็รวยแล้วนะ
ใช่
คือหนึ่งเราเราไม่ต้องไปหาเงิน
เออ
หาเงินมาสมมติสี่ร้อยห้าร้อยแต่เราเรายังต้องต้องนำเงินไปซื้อ
สัก ไปซื้อเขาอีก
อ่าอาหารมากิน
เผลอๆก็ เผลอๆวันเดียวหมดแล้วต้องไปซื้ออีกมันซื้อบ่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นี่ของเรามีต้นกินจนกว่ามันจะวาย
อันนี้
กินจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับอ่ากินตลอดชีพครับ
<laughs> เออ ใช่
อันนี้คือรวยใจรวยใจอย่างเงี้ย
คือปลูกครั้งเดียว
เออ
คือปลูกครั้งเดียวแต่เรากินตลอดชีพถือว่ามันสุดยอดไหม
ใช่ เออ
สุดยอดมากเนาะ
ครับ
ไม่ต้องมีเงินแสนเงินล้านหรอก
ใช่
เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นน้อยหนาน้อยหนาผมซื้อมาปลูก สองต้น นะครับ
ในน่ะลูกน้อยไอ้แมวในโหน่งอ่ะลูกใหญ่ๆอ่ะ
น้อยโหน่งน้อยโหน่งไงยังไม่ได้ซื้อมาปลูกเดี๋ยวอีก
ลูกใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าน่าอร่อย
อ่าครับ อร่อยใช่ไหม
เออ ในโหน่ง
ครับ นะครับ ซื้อมามาสองต้นนะครับก็รากยัง
ยังยังไม่เดินดี
ยังไม่เดินนะครับ
ยังไม่เดิน
ครับ นี่แล้วเอ่อเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆเนี่ยพริก
แล้วน้อยโหน่งยังไม่ได้
โอ้ย อ่าน้อยโหน่งยังไม่ได้ เนี่ยครับ
ลูกมันจะใหญ่โอ้ นั่นมันอะไร
อันนี้สาเกครับ เนี่ยครับ
เออ
สาเกก็สามารถนำไป เอ่อทำเมนูได้หลายอย่างเนาะคุณแม่เนาะ
มัน
โอ้ยสาเกเขาต้มน้ำตาลนี่
นะครับ ต้มน้ำตาลเชื่อม
เป็นลูก
เชื่อม
ครับเชื่อมครับ
เป็นลูก
ใช่เป็นลูก
เขาเชื่อม
เป็น
แต่เรื่องยา คุณแม่ไม่รู้ ว่ามันเป็นยาอะไรบ้าง แต่โบราณโบราณน่ะ
ก็นำไปเชื่อมอาหาร คนนิยมกินกันเยอะครับ
ส่วนมากคนโบราณก็จะมีสเกนะแต่ข้างบ้านข้างบ้านก็จะมีกันนะ
เพลงเขายังร้องอยู่นะ
ครับ
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าต้นเป็นไงเพิ่งเห็นเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยครับ
ก็เลยเนี่ย
<laughs> เออสาเก
สาเกครับ
สเกเนี่ย แต่
หวานอร่อยครับ
ก็ฉันเออ คุณยายนี่ชื่อสาเกนะ พอชื่อสาเกแล้ว พอไปเที่ยวที่ไหนปุ๊บ เขาว่าโอ๊ยสาเกเนี่ยแสลง อ้าวมันแสลงนะ เออ แต่ว่า
มันของเชื่อมอ่ะของเชื่อม
เรื่องกินมันอร่อย
มันหวานจริง <laughs> อ่าแต่คือเชื่อมใช่ไหมเชื่อม
เชื่อมเชื่อม ก็ว่าสาเกนี่แสลงนะ
นี่ครับ ต้นสาเกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับลุงโยง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ